Bare ado masuk duo tigo pak lah. Ni bare ni, mai tengok dekak lu bare ni. Hok ning ni จะเป็นงานซิงเกิล 501 ยุค 70. Hok ni ริมแดงกระดุม 524. Pah tu hok ning ni jacket. Ha, jacket 505. ไซส์ L ตัวนี้ เทียบกับไซส์ 40 สภาพดีเลยแหละ ตัวนี้คือสภาพน้ำเดียว เดินได้สองสี แต่เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆ กัน แล้วก็ Levi's 501 หมึกดำ เอ้ย หมึกแดง เป็นงาน 90 อเมริกา ผ้า 000 อ่ะ เรามาดูตัวแรกกัน Ni, mulo-mulo kito tengok bare ni lu. นี่ นี่ ตัวนี้สุดจัดแน่นอนพี่ นี่ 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 ดู ดู โอ้โห ตัวนี้มันคือใหม่มากๆ Ni baru, bare ni baru. อันนี้มันจะเป็น Levi's 501 ซิงเกิล 70 เดินได้สองสีพี่ พี่ดู ส้มแล้วก็เหลือง คือสภาพนี่คือสองน้ำ คือใหม่มากๆ แล้วก็เดิมๆ ทั้งตัว ไซส์ป้าย 42 ยาว 36 โอ้โห bare be, bare be. มาชาอัลลอฮ์ นี่ ดูทั้งตัวพี่ อื้อหือ สภาพนี้อะพี่ โอ้โห หล่อจัดแน่นอน สภาพด้านหน้า โอ้โห โคตรหล่อพี่ตัวนี้อะ สำหรับใครที่ใส่เอวประมาณ 40 38 คือสวยเลยตัวนี้ ตัวนี้กระดุมเบอร์ 6 แล้วก็ดูได้ในกระเป๋า เหลืองส้ม แล้วก็ป้ายด้านใน ป้ายยังแข็งเลยพี่ ตัวเนี้ย ป้ายยังแข็ง
โป๊กเลย
โอ้โห นี่ ป้าย 42 ยาว 36 คือไซส์สวย โอ้โห ตัวนี้หาที่ติไม่เจอเลยตัวนี้ ปีกนกโคตรสวย ที่เด็ดของตัวนี้ก็จะเป็นตรงนี้เลย นี่ พี่ดูริม ริมชมพู อื้อหือ Bare be. Bare meme re be. Bare re. Kaki jahit rata. โอ้โห เดินก็คือเย็บซิงเกิลโรงงานจากอเมริกาเลย
โอ้โห
ยังไม่ได้ตัดแต่งพี่ตัวเนี้ย เอาไปเก็บ เอาไปสอย เอาไปปั่นสักรอบหนึ่งคือจบเลยตัวเนี้ย ประมาณนี้พี่ คือใหม่มากๆ ใหม่มากๆ พี่ตัวเนี้ย สำหรับใครที่จะเอาไปเก็บ หรือว่าจะเอาไปเก็บสะสมคือจัดเลยพี่ตัวเนี้ย ที่สำคัญ พาราโดน พาราโดนมากๆ ตัวเนี้ย ถ้าใครสนใจคือ 48,000 บาทเท่านั้นพี่ นี่สภาพแบบนี้เลยพี่ เอาไปเก็บสะสมได้ยาวๆ เลยพี่ตัวเนี้ย ถ้าจะใส่ก็พร้อมลุยเลยตัวเนี้ย คือเจ็บแต่จบ เบามากๆ ตัวนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็น Levi's 501 แซกดำ ตัวนี้จะเป็นกระดุม 524 พี่ ดูทั้งตัว ทั้งตัว เดิมๆ ทั้งตัวพี่ตัวเนี้ย สภาพด้านหลัง อื้อหือ หล่อจัดแน่นอน ป้ายด้านในอยู่ครบ โอ้โห เป็นงานในยุค 80 โอ้ แซกดำจม โอ้ ชัดเจนไปบางนี่แบ้ แล้วก็ดูปลายขา นี่ ปลายขาลูกโซ่เดิมๆ โรงงานอเมริกาพี่ตัวเนี้ย ปลายขาสวย คือเดิมๆ ทั้งตัว สำหรับตัวนี้ก็คือเบาเหมือนกัน ตัวนี้หมื่นกว่าๆ นะ ถ้าใครอยากได้นะ ก็คือเอวจะอยู่ที่ 32 32 ใส่ได้พี่ตัวนี้ คือเข้มๆ เนื้อผ้าโดนๆ เลยตัวนี้ พร้อมใช้งานได้ยาวๆ เบาๆ อีกแล้วตัวนี้ โอ้โห ตัวที่สามนี่จะเป็น jacket โอ้โห Bare be ni, ni, ni. Bare kain kerah-kerah. ผ้ายังแข็งๆ เลยพี่ ตัวนี้น่าจะสองน้ำ พี่ดูรุ่น นี่ Bare ning ni 70505 0217 นี่ Made in USA โอ้โห Bare be นี่ USA พี่ ชัดเจน bare ni be. ตัวเนี้ยมันเป็นงานใหม่ของอเมริกา แต่ว่าคือเขาทำแพทเทิร์นมาถือว่าสวยงามมากๆ พี่ดูได้ โอ้โห ได้สองสีพี่ เหลืองส้ม Big E ชัดเจนพี่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยอกประมาณ 22 21 22 ใส่ได้ สภาพทั้งตัวประมาณนี้ คือใหม่มากๆ Baru baru, bare ni baru sungguh. แล้วก็สภาพด้านหลัง ประมาณนี้ คือหล่อจัด แล้วก็ดูป้ายด้านใน นี่ป้ายด้านใน Made in USA นี่ ตัวเนี้ยผลิตปี 2014 กระดุม 4420 สวยพี่ตัวนี้ สวยจัด ตัวนี้ก็เบาเหมือนกัน ถ้าใครอยากได้ก็จัดมาพี่ ทักมาคุยกันได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่จะเป็น 501 หมึกแดง 501 XX ไซส์ป้าย 34 ยาว 36 สภาพเข้มๆ หนูตัวเนี่ยจะเป็นผ้าเบอร์ 000 เอาไปปั่นสักครั้งหนึ่งคือจบเลยตัวเนี้ย ขนาดวัดจริงจะอยู่ที่ 33 32 สภาพนี้เลยพี่ เข้ม ขนทั้งตัว แล้วก็สภาพด้านหน้า พร้อมใช้งานได้ยาวๆ ตัวนี้กระดุมตอกเลข 552 แล้วก็ดูป้ายด้านใน ป้ายด้านในอยู่ครบพี่ ผ้าเบอร์ 00 ตัวนี้จะเป็นงานปี 91 Made in USA โอ้ หล่อจัดพี่ตัวนี้ แล้วก็ดูปลายขา นี่ นี่ปลายขาประมาณนี้ สดจัดแน่นอน
ขนฟู
ๆ ขนฟูๆ ขนทั้งตัวเลยแหละตัวนี้อะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาพี่ ตัวนี้เบาๆ ถ้าดูในวิดีโอนี้เดี๋ยวเปิดเบาๆ อ่ะ Pade sekat ni di. อยากได้ก็ทักมานะ <coughs> เคลียร์
พ่อค้าขายไหม
<coughs>